แฟนๆใจฟูแอฟทักษอรโดนจับผิดควงหนุ่มคนนี้ดูฝนดาวตกด้วยกัน ถูกชาวเน็ตจับตามองเรื่องความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับนางเอกสาวแอฟทักษอรกับพระเอกรุ่นน้องนนกุลชานนท์หลังคนสังเกตเห็นทั้งคู่มีความใกล้ชิดที่มากขึ้น โดยเฉพาะที่นนกุลไปช่วยงานและเคียงข้างแอฟในช่วงจัดงานศพของคุณพ่ออนุสรณ์ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย แม้ว่าก่อนหน้านี้แอฟจะออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องสถานะนนกุลว่า ตอนนี้ยังไม่มีเวลาคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ล่าสุดทำเอาหลายคนใจฟูไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ เมื่อเพจดังอย่างอรรถรสได้ออกมาโพสต์อัปเดตความคืบหน้าความสัมพันธ์ของคู่นี้ โดยระบุว่าก็เมื่อวานมีฝนดาวตกแล้วก็มีชาวเน็ตตาดี เห็นน้องสาวของนนกุลโพสต์ภาพวิวบรรยากาศที่คล้ายกับวิวคอนโดแม่แอฟ เห็นแบบนี้แฟนคลับก็ใจฟู หรือว่าเขาไปดูดาวกันทั้งครอบครัวเลยนะ อย่างครั้งก่อนมีคนบอกว่าเห็นแอฟไปทานข้าวกับนนกุลที่ทองหล่อแอฟก็ไม่ปฏิเสธ ว่าแต่ชาวเน็ตก็เก่งนะจำได้แม้กระทั่งวิวบรรยากาศคอนโดของเขา อุ๊ย